วันนี้ปวิณจะมีรีวิวกิน ขนมจีนเผ็ดครับ
วันแรกไหม
วันแรก
วันแรกเลยแล้วน้องปวิณจะกินได้ไหมนะไหนลองดูสิ โอ้ <laughs>
ไม่เข้า
โอ้โห <laughs> เป็นไงครับรสชาติ
อร่อย
อร่อยอู้ติดปากด้วยอร่อยติดปากเลย <laughs> โอ้โหกินได้เหรอเนี่ยวันแรกเหรอเนี่ย
กินน้ำด้วย
กินน้ำหน่อย <laughs> อืม อีกคำไหมครับ
ครับครับ กินหมดถ้วยเลย
จริงๆอันเนี้ยชามที่สองแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
น้องบางบัวทำอะไรให้ดูนะครับเออถ้าจะกินต่อต้องกวาดครับ
ต้องกวาดกวาด
ต้องกวาดเข้ามาอยู่ด้วยกันครับ
อ๋อกวาดเข้ามาอยู่ด้วยกันจะได้ตักง่ายใช่ไหม อือหือ
ไปขับรถมาเลย
<chuckles>